ครับผม อีกหนึ่งอาชีพนะครับ ของคนต่างจังหวัดนะครับ พี่สาวพันน้ำพองครับ นี่ มาพบมาบ้าน มาพ้อเพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนครับ เลี้ยงตั๊กแตนเป็นอาชีพใหม่พะนะว่า เนี่ยครับ เพิ่นบอกว่าขายขีดละ 50 บาทพุ้นเด้ ขีดละ 50 บาท โลหนึ่งก็โลละ 500 ก็เข้าท่าดี เนี่ยครับ เลี้ยงตั๊กแตนครับผม มันสิมีไข่พร้อมเด้ครับพี่น้อง นี่นะ มันสิไข่ใส่ๆ ครับ พอไข่แล้วแม่นบ่ครับ โตมันนั่นก็จับไปขายครับ สิทอดก็ทอด อันนี้คือโตใหญ่มันครับ นี่กำลังจับคู่กันเลยครับ กินหญ้าอย่างเดียวครับผม เลี้ยงง่ายครับผม โอ้ เลี้ยงง่ายแฮงครับผม เป็นอาชีพที่น่าสนใจเลยครับเนี่ยครับ อาชีพที่น่าสนใจมาก เป็นอาชีพเสริมก็ได้ หรือว่าสิเลี้ยงเป็นอาชีพหลักก็ได้เด้ครับนี่ เนี่ยครับ ตัวน้อยๆ มันนะครับ นี่ ซุมน้อยๆ กำลังเริ่มสิใหญ่แล้ว กินหญ้าอย่างเดียว ว่าซั่น โอ้ เลี้ยงง่ายกว่างัวกว่าควายพุ้นตั๊วนี่นะ ครับ น่าสนใจครับ นี่พี่สาวพันน้ำพองครับ เพิ่นก็หัวก็เลี้ยงคือกัน ลูกชายลาวเอาพันธุ์มาให้จากชลบุรีครับผม เป็นอาชีพที่น่าสนใจมากครับผม พันน้ำพองก็อยากเฮ็ดเด้ครับ แบบนี้ เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้นะครับ ถ้าเกิดเฮ็ดดีๆ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวค่อยศึกษากับเพิ่นไปเรื่อยๆ ครับ ว่าแนวโน้มมันสิเป็นจั่งใดครับผม แต่ว่าการตลาดนี่บ่ต้องห่วงดอกครับ ขอให้มีสินค้านะครับ รับซื้อบ่อั้นดอก พ่อค้าแม่ค้านะครับ ถ้าเกิดเฮาขยายตลาดดีๆ ก็ตลาดแบบไปได้ไกลเด้ครับ ตลาดนั่นตั๊กแตนเนี่ยครับ เอา คร่าวๆ ครับผม พี่น้องครับ เอามาฝากครับผม อันนี้หัวก็สิ พันน้ำพองกับหัวก็สิมาเห็นนะครับเนี่ย หลังจากเคยมาประมาณยังบ่ถึง มาบ้านประมาณ 4-5 เดือน ช่วงเลือกตั้งที่แล้วนี่ก็หัวก็สิมาอีกเทื่อนี้นะครับ เพิ่นก็เลี้ยงนะครับ ได้จักหุ่นแล้วเอ่ย
อันนี้เพิ่งได้
อ๋อ หัวก็ได้ หัวก็เลี้ยงครับ ได้ประมาณเดือนนี่ละมั้งเนาะ ประมาณเดือนเนี่ย ครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่ามีผลตอบรับจั่งใดนะครับ การเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวพันน้ำพองจะเอามาฝากอีก ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับผม โอเคครับ